เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดจันทบุรีจัดงาน โอท็อปแฮปปี้เดย์ ครั้งที่ 5 ประจำปี 2556 ภายในงานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่เวทีกลางลานหน้าศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานเปิดงาน โอท็อปแฮปปี้เดย์ ครั้งที่ 5 ประจำปี 2556 ซึ่งคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดจันทบุรี ได้จัดขึ้นในรูปแบบของคาวบอยไนท์ทั้งนี้เพื่อการพัฒนาการตลาด ส่งเสริมให้เกิดเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็ง โดยนโยบาย 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ภาครัฐได้พัฒนาภูมิปัญญาของชุมชน ให้สามารถนำรายได้มาสู่ครัวเรือน สร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง โดยจังหวัดจันทบุรีให้การสนับสนุนผลักดันสินค้าโอท็อปของจังหวัด ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จและเกิดความยั่งยืน ซึ่งภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมเดินแบบอัญมณีจากนางแบบสาวสวย และร้านค้าอัญมณีชั้นนำของจังหวัดกว่า 10 ร้าน ได้นำอัญมณีมาร่วมแสดงแบบในครั้งนี้ด้วย สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมและผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากการแสดงแบบอัญมณีเสร็จสิ้นแล้ว นางทองพินขันอาสา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ได้ขึ้นมอบช่อดอกไม้ แสดงความขอบคุณเจ้าของร้านอัญมณีต่างๆ ที่ได้นำอัญมณีที่มีค่ามาร่วมแสดงแบบในครั้งนี้ด้วย สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์ที่ 4 มกราคม 2556 ที่งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2556 เหลืออีก 2 คืน ยังคงสนุกสนาน โดยเฉพาะร้านทารากาชาดมีประชาชนร่วมลุ้นรางวัลมากมาย มีรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า มีผู้โชคดีได้รับกลับบ้านทุกคืน ส่วนนิทรรศการของหน่วยงานราชการมีสาระความรู้ไว้ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมเรียนรู้ ร้านของอำเภอนำจุดเด่นแหล่งท่องเที่ยวมาจัดแสดงได้อย่างน่าสนใจ รวมทั้งเปิดจำหน่ายอาหารพื้นเมืองสินค้าโอท็อปค่ะ